กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวและหลวงปู่ทวด ชื่อ Phuwarin Kaeokamphol รหัส ศูนย์แปดสี่ ครั้งที่ สิบห้า วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า นาย Phuwarin Kaeokamphol ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคคโมคทัง สักเคจรุเปคิริ สักเคกาเมจรุเปคิริสิขะระตะเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตโลนาคหาเนเคอภันตุมิเขเตภุมาเจเทวาชลัทละวิสเมยะกะคันตปนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสโตเมสุนันตุธรรมสวนกาโลยัมพนันตาธรรมสวนกาโลยัมพนันตาธรรมสวนกาโลยัมพนันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุริตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสีมังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอารันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิเปตาหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตระโหสิอายังโขภควาสกเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสเปเหวะอารันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะ สันนิเปตาหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนุนะมยปิ ยันนุนะมะหิปิเยนะ ภะคะวันเตนุปะสังคะเมยะ อุปะสังคะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกคาถา ภาสิยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยถาปินามะ ภะละวา ปุริโส สัมมัชชิตังวา ปะหัง ปัสสาระยะ ปัสสาริตังวา ปะหัง สมิญเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวะเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปะตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อภิวาเทตวา เอกามันตัง อัฏฐังสุ เอกามันตา เอกามันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ มหาสมโย ปวนัสสมิง เทวกายาสมาคตา อาคาตมหะ อิมังธัมมะธัมมัสสมยัง ทิกิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อัตโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิตตะ ภิกขโว สมาทหังสุจิตตัง อัตโน อุชุกัมมะกังสุสารถีวะเนตานิขเหตวะ อินทริยานิ รักขันติปฏิตาติ อัตโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิเชตวา คีลังเชตวา ปาลิคัง อินทขีลัง โอหัตตมะเมชาเตจรันติ สุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติ อัตโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติ อปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริวเรสันติติ อัตโข ภะคะวา ภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะ ภิกขเวทัสสโสโลกธาตุสุเทวตาสันนิปเปตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปเปตาอเหสุง เสยถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปเปตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตาละหิยาจิกิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิกิติสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวังภันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจสสุงภะคะวะเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยะถะภุมาตทัสสิตายิสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสานินาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมนัสสสุทาวิปัสสานมนาวิลาภิญโยปัจจเตยตวาวนิกปิลวัฏเวตโตอามันติสถาสวะเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนถาภิกขโวเตจะอัตปมะกลุงสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุรุยานังอมนุสานาทัสดังอเปเกสตมัทธคุงสาสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานามัทธสุง อเปเกนันตบันทคุงทิสาสภาพุตาอหุงทัจจสพังอภิญญาววัคคิตวานาจักขุมาตโตอมันติสถาสวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนถาภิกขโวเยโวหังกิติสามิคิลาหิอนุปุปโสสตสหสาเวขาภุมากปิลวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยิสสิโนมุตตมนาภิกมุ ภิกุณสมิติงวนังชาสหาสาหิมวตายักขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยิสสิโนมุตตมนาภิกมุภิกุณสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยิสสิโนมุตตมนาภิกมุภิกุณสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายักขานันตวันนิโนนามัน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยสัสสิโน มัทธมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายักขานันตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพินยุนังสตสหสังยักขานังปิรุปัสสติกุมพิโลราชคหิโกสุปะคสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตะโทปัสสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสะพหาเวทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมบันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสะพหาเวทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน มัทธมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธาปิตัสสะพหาเวทนามามหาพลายที่มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนพุทธมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะพหาเวทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัทิสังทัตตละโถทักขีเนระวินหโกวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคโกเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธลมานาอัทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอคูวัตนิกาสถามายกเวเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามะสิโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัจจสิโคเจวะติมพลูสุริวัชสะเอจันเยจราชาโนคันธภาสาราชุพิโมชมนาภิกมุภิกุณสมิติงวนังอัฏฐาคูนปสานาคาเวสาราสตชกากัมพลสตลาอาคูปยคาสหายติพิยมุนาทัตตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวโนมหานาโคสุปะคสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสาหรันติทิปาริชาปักขิวิสุทธจักขูวิหายสาเตวนมัชฌปตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภิยตถานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมมะกสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปะวยันตานาคาสุปนาสนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยิสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนบุจิสหสตัญจะพลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังลาหุปทวปะขมุงสมโยธานิพสันเตภิกุณสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกะอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนนตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยิสสิโนมัทธมนาภิกมุภิกขุนัสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจินทมากุปลคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมากุปลคิตานักขตานิปุลคิตวาอาคุมัทวลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโท ทัสเสเตทัตถากายาสเพนนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยิสสิโนมัทธมนาภิกมุภิกขุนัสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชมัคคิสิขาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาอจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสเพนนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยิสสิโนมัทธมนาภิกมุภิกขุนัสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุตมา คิทธาปทุสิกา อาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกขมุภิกขุนัสมิติงวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสาโอทาตะขยหาปโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหรัคชามิสกาเจสัสสิโน ฐานะยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนวัฏมานาภิกขมุภิกขุนัสสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตกาเจสัสสิโนสัมพิตกาลมเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานลติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนวัฏมานาภิกขมุภิกขุนัสสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนนัตตวานิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสทิสาสหพพุทธพพุทธชาติมะคีลังโอคาตินนมนาสวังทักเขมุขตลังนาคังจันทวะสิตาสิตังสุพรหมาปรมัตโตจะพุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโลติโสจะโสภคสมิติงวนัง สหสพรหมโลกานังมาพระมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยิสสิโสทัสเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโตมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสิเตเทเวสพมะเกมาลเสนาภิกมิปัสสะกันหสะมาทิยังเอถะคันหะทะพันธะลาเคนะพันธะมัตุโวสมตาปริวาเลทะ มาโวมุจิทะโกจิดังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตละมหัจจสลังกตวานะเพระวังยถาภวสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญาววคิตวานาจักกุมาตาโตอมันติสิทธาสวเกสเสนิละเตมาละเสนาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเตจะตปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาเคหิปกามุง นิสังลมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพิติตายสัสสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชเนสุตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายปะละเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจาจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุง คังคาจาสพมะชยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชยชยคคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสภีนาเคนทนาคีปีศาจจัพุตกาลี ชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณมุขสตราชยชยจัมปาทินาคกุลคันถก ชยชยคัจฉคนนตุลงสุกละภุชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุขสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาจุชยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังคละลัญญาภวเคชยชยวรุณยักเขชยชยลักขเสสุรภุชเตชา ชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปฐวิงสัพพัง ชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโลหลินเทวาชยชยพรหมาสุลักโข ชยชยนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวิรุโน ปิจะอัคคิวโยจะปชุนโหกุมารโรทัตตลัทโก อัฏฐารสมหาเทวา สิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยลาโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยสุถีภวันตุเต เตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสัจจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาเชตถาพระมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสัจจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสัจจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสัจจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสัจจะปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสัจจะปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสพรหมคณามเหสิโนชโยชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมาชยมังลังเคสีเส ชยมังคะเลสีเสปัทวิปกคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพรหมจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลภัตเถปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยติภิ สุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทิคายุกาสทาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสาสนัง ยาเกจิ ปัทนาเตสังสัพเพ ปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกิสุภควาสาวัตถิยังวิหารติ เตชะวะเนอนากาปินทิกสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตังทตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัชติอุตานิกโรติสพเพสังขาราอนิจจติ อุปปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปปาทาวา ตถาคตานัง ฐิตาวสาธาตุ ธัมมัฏฐิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปปาทาวา ตถาคตานัง ฐิตาวสาธาตุ ธัมมัฏฐิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนัตตาติ อิทัมมโวจะ ภควา อัตตมนา เต ภิกขุ ภควโต ภาสิตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นะ นะวาคะมะยะ นะ ปะฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่ควรพึงพะวงถึงสิ่งที่มาไม่ถึง ยะถะตีตัง ปะหีนันตัง อปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตถาตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิฏฐามะรุปโรหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อจิกเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งวันทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้ราตรีเดียว ก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าของเรา ว่าเรา ไม่ควรถือว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโย สานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อยังกาโย อจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุฑโฑ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวีง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจา วต สังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวะยะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วูปสโม สุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะ มะริสสะเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเถวะหัง มะริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอตถะ สังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภัตเตหิ กตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโต เยเทวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินัง สมิชฌันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเล พุทธิคะเล ตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะ ภวันตุปูชิตา สุถิงกโรเตนทะวิหารมันดะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปติอุปาสกาคามาจเดสานิขมาจอิสลาสัพพันธพุตตาสุกิตาพวันตุเตชลาภุชาเยปิ เยปิ จะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิญญานิกังธัมมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังทัตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัพพปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังภเวชันโตกะเลเทโววัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตระชัง นิจจังรักขันตุปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจินิทุกขาพยปตาจินิพยาโสกปตาจินิโสกาโหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพะสปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธยาสีลังรักขตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลลักขตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังวัฏามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังวัฏามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังวัฏามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังวัฏามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังวัฏามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังวัฏามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อะระหันตานัญจะเตชะนะ รักขัง วันทามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อะระหันตานัญจะเตชะนะ รักขัง วันทามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อะระหันตาเตชะนะ รักขัง วันทามิ สัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ